ฮัลโหล
ครับลุงครับ
อีกสามวันเดี๋ยวมึงเอากูเข้าแก๊งหน่อย
ได้ครับได้ครับ
โอเค
โอเคครับลุง
ต่อไปนี้กูกับมึงจะเจอกันหน้าอีกทีหนึ่งก็คือศัตรูกันนะเต๋
ได้ไงแล้วบอกว่าไม่เป็นศัตรูแก๊งเดียวกันคืออะไรเนี่ย ไม่ทำแม่งแล้วแก๊งไปออกด้วยดีกว่าไอ้เหี้ยเก็บตังค์ห้าแสนดีกว่า
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ลุงมาคาโนก็ได้ครับ
โอเค
โอเคครับ
เหี้ยทำไมชุดดูมันดูใส่แล้วดูเรียวจังวะตูดเบลอเลยไอ้เหี้ย
ครับลุงเอาแล้วลุงเป็นไรออกแก๊งนู้นนี่ลุง
เถอะ มันไม่มันนะเดมันไม่มันนะเด
เป็นไรครับ โอ้อยู่กับผมก็ไม่มันของไม่ถึงไหนเลยลุง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจัดการเอง ไม่มันนะเด หัวมันไม่ควรอยู่ด้วยกันเว้ย
จริงครับลุง
อ้าว ลุงมีปัญหากับพี่ตีแล้วครับเนี่ย
ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่ามันไม่มันไม่ควรอยู่ด้วยกันนอกนั้นมันจะไม่แฟร์ไงเข้าใจปะมันไม่แฟร์อะ ไอเซิร์กก็อยู่นู่นไอตีมาอยู่กูเนี่ยมันดูไม่แฟร์ไง
จริงครับลุงจริงครับ ใช่ครับใช่ครับ
จริงครับลุงจริงครับ
ว่าไง เหรอ
หา
อะไรว่าไง
เอออยู่ไหนจะไปหา
อยู่กระดาษโน
เหงา เหงาเหงาเออไปหา
ตอนนี้คนมีกี่คนละ
เท่าไหร่นะพี่แวดสิบ สิบ สิบเจ็ดป่ะพี่
สิบเจ็ด
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเรียกหัวหน้าผมอีกคนแป๊บนึงนะลุง
เรียกมาเลย
อยู่ว่าวะ เฮ้ยมีเบอร์พี่จุกป่ะ
พี่จุกผมเห็นตอมอหนีไปไหนแล้วไม่รู้เปล่า พี่จุกเดี๋ยวผมโทรให้แป๊บนึงนะ
มันไม่มีไฟแล้วไอ้จุกอะกูบอกให้
โอ้ยอยู่อยู่อยู่ลุง
เออ
อยู่อยู่แป๊บนึงนะลุง
เอ้ยทวิตอย่างไวเลยเว้ย
แล้วนี่มึงสร้างแก๊งยัง
สั่งสั่งแล้ว
สร้างแล้ว
ขึ้นยังไงแฟง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่
คือใส่คนอะไรเลยใช่ไหม
คือไปเล่นอะไรได้หมดเลยครับตอนนี้แค่ใส่ชุดเหมือนกันแต่ว่าพวกผมยังไม่ได้ไปเล่นครับ
อ่า อ่า ชื่ออะไรเรียวพาด
ใช่ครับรีเลียวผาดครับลุง
อะไรนะ
รีโอผาดครับลุง
โอเค
แล้วไอ้ลุงนั่นน่ะพี่เวท ไอ้ลุงคนนั้นอ่ะ
ก็นับมันอีกคนหนึ่งไง
ก็เป็นสิบแปด
แล้วที่รับรับมาจากไหนข้างนอกหรือในเมือง
อ่า
ค้าค้ากันทำลง
ใช่ครับพากันแล้วก็แบบ
เช็ค เช็คยังมีปงมีโปรมีอะไรปะ
เพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
เช็คแล้วใช่ไหม
ยังเลยครับไอ้นิกมึงมีโปรไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครจะตอบมึงไอ้สัตว์ใครจะตอบมึงไอ้เบสไอ้เหี้ย
ไอ้นิกไม่มีพี่
ห้ามมีในเครื่องเลยนะ ซี เอ็ม ดี หรืออะไรก็ยังห้ามมี
ไอ้แฟรงค์ว่างๆเนี่ยมึงมึงเข้าไปคนหนึ่งดิหมายถึงมึงเข้าไปเปิดคอมมันคนหนึ่งดิ มึงเข้าไปเปิด
ไล่เช็คไล่เช็คใช่ไหมครับ
มึงไล่ใช่มึงไล่มึงมึงไล่ตอนนี้มึงไล่มึงไล่เช็คคนที่มึงไม่รู้จักอ่ะหมายถึงที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่าเป็นเพื่อนมึงมึงไม่ต้องเช็คก็ได้แต่ว่ามึงไปไล่เช็คไว้ก่อนการเกิดปัญหาทีหลังเพราะว่าเราเราจะเสียกันหมด คือมันถ้ามันมีคนทำเสียคนหนึ่งเท่ากับว่าเราเสียกันหมดนะ มึงเข้าไปเช็คมันเลย
ได้ได้ครับลุงเดี๋ยวผม
ใช่มึงเข้าเช็คเลยถ้ามันไม่ให้ก็ไม่ไม่สมควรอยู่กับเราแล้ว แต่ว่ามึงแค่เช็คพวกไอ้นี่นะหมายถึงพวก พวกไอ้นี่อย่าไปเช็คอะไรข้อมูลส่วนตัวเขานะ
เอ้ย
เอาเข้าใจครับลุงเข้าใจครับ
เหลือที่หนึ่งให้เธอ ไม่ได้อยู่กับเธออ้าวลุงมาไหมครับลุง
มาไวไปไวไป
ไม่พี่ปาล์มอยู่เป็นอะไรไอ้พัดออกอาการอีกแล้ว
อ๋อเปล่าครับพี่
ออกอาการตลอดพอเจอ
ไม่แล้วตอนนี้ขึ้นขึ้นอาวุธบุงเอ่ออาวุธบูยัง
ยังยังไม่มีนะครับยังไม่มีนะครับ
ไม่แล้วตอนนี้จัดจัดจัดการของยังไงเนี่ย
ฟ้า อ่ะ
แยกกันฟาร์ม
ใช่แต่เข้าเข้าแก๊งหมดนะครับลุง
หมายถึง
ทุกทุกอย่างครับ
ก็หมดตัว
ทุกบาท
ฟาร์ม
ลง
ทุกสตางค์อะครับฟาร์มได้กี่บาทก็เข้าเข้า
ก็หมดตัวครับ
อ่า
หมดตัว
หมดตัว
อ่าเขาหมดตัว
แต่แต่อาวุธอะดันให้ครับไม่ไม่ได้ให้ดันคนเดียวครับ
อ่า
ใช่ครับลุง
แล้วแล้วแล้วจะอาวุธดันให้ใครก่อน
ตอนนี้ผมดันให้พวกพวกพวกมีดก่อนครับใครตีผมให้ คนเล่นมีดอะตีตีบูพร้อมกันครับ
อืม
ใครติดก็ดันดันคนนั้นก่อนครับ
อ่าแล้วมึงอ่ะ
ผมยังไม่มีอะไรเลยลุง สักอย่างตอนเนี้ยในตัวผม
อ่าแล้วเราทำไมไม่ดันให้ตัวเองก่อน
อืม ผมเล่นไม้ไง
อ้าวมัน
ยังยังไม่รู้ว่ามันแพงมากมากไหมอะครับ
มันก็แพงแต่ว่ามึงต้องดันให้ตัวเองก่อนหนึ่งหนึ่งเลยนะตอนเนี้ยมึงต้องเปลี่ยนมึงต้องเปลี่ยนใหม่แล้วคือมึงต้องเปลี่ยน mindset ตัวเองใหม่คือตอนเนี้ยมึงต้องดันให้ตัวมึงก่อน ดันให้ตัวก่อนตัวมึงก่อนเลยอย่างแรกนะดันให้ตัวมึงก่อนเลยเพราะว่าถ้าดันให้มึงก่อนเนี่ย มึงจะได้ไปพาไปแบกงัดลงงัดร้านได้เข้าใจปะ airdrop เราอาจจะไม่ไหวหรืออาจจะไหวก็ได้แต่ตอนเนี้ยมันมันต้องดันให้มึงก่อนเพื่อไปงัดร้านพอได้พอเราได้หลุมงัดร้านเนี่ยเท่ากับว่าคือของในงัดร้านมันเยอะมากเลยนะเว้ย
ครับ
ตอนนี้มึงต้องเปลี่ยนใหม่ก็คือคนในแก๊งอ่ะยังไงก็ต้องก็ต้องเอาให้มึงก่อนอยู่แล้วต้องเอาคนที่มีฝีมือดีที่สุด ลองมามึงมึงก็จิ้มเอาอีกคนนึงที่แบบว่ามันอยู่ตลอดอยู่ตลอดอ่ะที่จะไปกับมึงตลอดอ่ะ แล้วไอ้เฮียพัดนี่มีไฟปะ
มีลงมีลงมันอยู่แต่บ่ายครับ
ทำอยู่แต่บะมึงทำอะไรบ้างเนี่ยไอ้พัดอยู่แต่บ่ายน่ะ
ขายยาครับ
ขับรถเล่นขายยาครับลุง
อ่าโอเค ก่อนหมายถึงอาวุธเริ่มต้นนะอาวุธเริ่มต้นนะเอาแค่เริ่มต้นก่อนเพราะว่าเริ่มต้นมันก็ปาดปาดได้มันจังหวะวงนัวอย่างเงี้ย
ครับ
มันมันปาดได้เว้ยไม้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ดันอาวุธเริ่มต้นได้เสร็จพอเริ่มต้นเสร็จปุ๊บดันอาวุธสูงเลยสูงสูงสูงเลย ดันอาวุธสูงต่อเลย เอาเอาประมาณสักสี่คนก่อนพอสี่คนได้ก็แบกได้แล้วแบกแอร์ดง airdrop งัดร้านได้งั้นสบายแล้วมึงมึงต้องจิ้มมาเวสสี่คนอะ
ได้ครับลุงได้ครับ
ตอนตอนนี้เรามีมีครบยังนะพี่เวท ที่ดัน
อาวุธอะไรเราเริ่มต้นเหรอ
ใช่พี่ใช่
มีไอไอนิกคนเดียวเนี่ย
อ๋อเหลือคนที่มาเพิ่งวันนี้คนเดียว
ฮะ อ๋อเหลือคนเดียวที่ยังไม่มีอาวุธเริ่มต้นถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ครับมันเพิ่งมาวันนี้ครับ
ใช่ใช่
อ่าโอเค จริงๆอาวุธเริ่มต้นอ่ะมึงมึงแยกตอนเนี้ยมึงมึงแยกให้มันไปฟาร์มคนเดียวก่อนก็ได้นะให้มันให้มันขึ้น ด้วยตัวคนเดียวอ่ะ แล้วมึงก็บอกเวลาระยะเวลามันอ่ะสมมติถ้าคนปกติมันทำได้สามวันมันก็ต้องทำได้สามวันอ่ะถ้ามันทำไม่ได้สามวันเท่าเท่ากับว่ามันไม่ผ่านแล้ว
มึงทำได้ไหมนี่เอนิก
ได้พี่
ไม่ยากหรอกมันมี quest quest board อ่ะมึงไปทำ quest board แบบให้ให้ครบอ่ะ ก็ได้แล้วมีเงินก็รับของแป๊บเดียว เลี้ยงมงเลี้ยงหมูแป๊บเดียวไหนเบสแล้วก็ไอเนี่ยมึงไปขึ้นบูซะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวกูอาจช่วยดัน ตอนนี้กูหมดไอ้เหี้ยอ้อนน้ำตากูจะกระเด็นแล้วเนี่ยหกหมื่นกว่าบาทในสัตว์ยังไม่ติดเลย
ติบูเหรอครับ
เออ ตอนเนี้ยต้องต้องมึงต้องให้คนทำงานเป็นทีมอะอย่างเช่นแบบว่าพวกปงพวกปูนอะไรแบบเนี้ยปูนมันมันใช้เยอะมากอะ
คุณไอไอไอนั่นไปฟาร์มอยู่ปะ แล้วบอสบอสสมส่วนมียังครับนี่อาวุธ
มีแล้วครับ อ่ะมึงสงสัยแต่ตัวกูอีกแล้ว
ขอโทษครับ
ไอ้ที่อะไรเนี่ยไอ้สัส
โอเคตามนั้นก่อนเดี๋ยวกูมา
ได้ครับได้ครับ
ลุงจะอยู่กับน้องเหรอขี้โกงไหมคืออะไรวะอยู่กับน้องขี้โกงไหม ผมจะอยู่ตรงไหนก็เรื่องของผมครับ ผมถามเลยเด ผมอยู่กับไอเวทอะขี้โกงไงอ่ะผมถามหน่อย ผมถามหน่อยขี้โกงไง มีกันจะอยู่อยู่สี่หน่อ เนี่ยสี่หน่อกูยังไม่เห็นอาวุธบูสักคนเลย กูยังไม่เห็นอาวุธบูกูยังไม่เห็นรูปร่างความเป็นแก๊งของมันเลย ไอ้เหี้ยมึงคัดนักรบมาก็จริง skill อุ้ม มีไหมผมถามหน่อยดิโกงยังไงมึงช่วยตอบหน่อยดิว่าตีไอ้เหี้ยเวทอะโกงยังไงอ่ะผมถามเลย ไอ้เหี้ยพัดอย่างเงี้ยขับรถปะ ไอ้เหี้ยจุก อุ้มได้ไหม ไอ้แฟงเงี้ย ขี้โกงไง อ่ะผมถามเลยดิ ระบบยังไม่มีเลยตอนเนี้ย อ่ะผมถามเลยดิ ไฟแข็งมึงรู้ได้ไงว่าไฟแข็ง มึงรู้ได้ไงว่าเนี่ยเพิ่งมารวมกันยี่สิบกว่าคนเนี่ย มึงยังไม่เห็นภาพมันเลยว่ามันไฟแข็งตรงไหนเนี่ยมึงมึงตอบกูหน่อยดิกูยังไม่เห็นภาพมันเลย ว่ามันจะไฟแข็งจริงไหมกับคนที่อยู่ด้วยกันสี่ปีสามปียี่สิบคนอาจจะมีแต่ support มึงเชื่อกูดิเดี๋ยวก็โดนตบ จริงๆ